Good morning สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงคะ เป็นไปตามคาดที่วาดเอาไว้ใช่ไหม นะคะ ก็ถึง ที พี เกือบทุกชุดเลยนะคะ โอเค ถึง ที พี นะคะ เกือบทุกราคาเลย อืม ก็กราฟมีโอกาสขึ้นต่อนะนะคะสำหรับโค้ชมองว่ากราฟจะขึ้นต่อนะคะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสองเจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยสิบสามเจ็ดร้อยสิบแปดนะคะก็มีโอกาสที่จะไปแตะตรงนั้นอ่ามีโอกาสที่จะไปแตะตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ราคาตั้งรับอยู่ที่ใด ราคาตั้งรับน่าจะเป็นแถวแถวนี้ เออ แถวแถวนี้นะคะ ก็คือสามหก แปดสามสามหกแปดเจ็ดนะคะแปดเก้าเก้าศูนย์อะไรตรงเนี้ยนะคะนั่นคือราคาตั้งรับนะคะมีโอกาสที่จะ take ลงมานะคะแล้วก็ตั้งลำขึ้นไปใหม่นั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่ากราฟจะต้องขึ้นไปนู่นเจ็ดร้อยกว่าๆอยู่แล้ว นะคะ อะไปดูระยะไกลกันบ้างนะคะระยะไกลที่กราฟจะต้องมาถึงนะคะก็คือ อ่าเก้าสิบเอ็ดนะสามหกเก้าหนึ่งถึงละนะคะสามเจ็ดศูนย์สี่ยังไม่ถึงสามเจ็ดหนึ่งหกยังไม่ถึงสี่แปดยังไม่ถึงอ่าสามเจ็ดหกเก้าสามเจ็ดเก้าหนึ่งยังไม่ถึงก็คือเอาง่ายๆกราฟจะไปสามพันแปดนั่นเองนะคะก็ ก็มีโอกาสนะคะสามพันแปดโอเค สำหรับโค้ชนะคะก็คือ follow buy เหมือนเดิม เนาะ follow buy เหมือนเดิมแต่ว่าตั้งรับ <coughs> โซนเนี้ยสามหกเจ็ดแปดสามหก แปดสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะตั้งรับโซนนี้แล้วเดี๋ยวกราฟก็คงจะมีการ break out นะคะ high เก่าขึ้นไปนั่นเองนะคะก็ตรงตามคาดที่วาดเอาไว้นะคะ <coughs> อะราคา ที่ควรจะต้องไปถึงอย่างจริงจังก็คือสามเจ็ด สามเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดสามห้าสามเจ็ดสี่หกสามเจ็ดหกสามแล้วก็สามเจ็ดแปดนั่นแหละอย่างที่ว่านะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่าวัดวัดที่โลไหนนะคะแต่ใดๆก็ตามนะคะโค้ชคิดว่าเอ่อกราฟขึ้นค่ะนะคะนี่ก็ถึง ที พี ที่ตั้งไว้หมดแล้ว นี่ ที พี ที่ตั้งเอาไว้ นะคะก็ ขึ้นอยู่แล้ว <laughs> ขึ้นอยู่แล้วไม่ต้องเกรงใจ <laughs> ขึ้นไปเลย นู่นเลย นะคะก็ สำหรับโค้ชนะคะโค้ช follow buy นะคะ ราคาตั้งรับนะราคาตั้งรับก็อย่างที่บอกนะคะ สามเจ็ดเนี่ยแถวแถวเนี้ย buy zone แถวแถวนี้ หรือถ้าเกิดมันมาไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องยอมตัดใจแถวแถวนี้ อืมเพราะว่ากราฟจะขึ้นไปต่อนู่นไกลอยู่เหมือนกันนะคะจะขึ้นไปต่อตีตัวเลขกลมๆก็สามพันแปดร้อย <coughs> วันนี้เสียงค่อนข้างคลุมเครือนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันนี้วันจันทร์ หนึ่งทุ่มนะมามาจอยด้วยกันนะคะมามาเทรดแล้วก็หาเหตุผลของการเดินทางไปด้วยกันนะคะ เก็บกำไรไปพร้อมกันนะคะ โค้ชไม่มีกักนะคะเทคนิคและวิธีการมุมมองนะคะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ เออมันมาถึงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ high high เก่า อ่า ถ้ากราฟมาบริเวณ high เก่า high เก่าเนาะ ก็อาจจะมีดีดดิ้งดังดิ้งดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีดีดอยู่แล้ว ไอ้ดีดอะมันมีอยู่แหละ อืม แต่ว่า เราจะต้อง เข้าใจการเดินทางนะคะ เราต้องเข้าใจการเดินทางนะ เพราะว่าทุกการเดินทางมีเหตุผลเสมอนะคะ ว่าเขาขึ้นมาเพราะเหตุผลอะไร แล้วเราดูโครงสร้างตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกลงมานะคะ เราก็ต้องมารอข้างล่างนี้ อืม ราคาหกหกหกเจ็ดอ่าหกเก้าเจ็ดสองอะไรเงี้ย แล้วค่อยขึ้นไปใหม่ได้นะคะ แต่ถ้ากราฟมาได้แค่ตรงนี้ อ่า เราตั้งลำขึ้นเลยก็โอเค ก็ยอมนะคะ ยอมที่จะอ่า buy สูงสูงตรงนี้นะคะ ยอมที่จะ buy สูงสูงก็คือสามหกเจ็ดเก้าแปดสามแปดหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็ยอมยอมที่จะตั้งรับตั้งรับโซนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขา break อืม break ลงมาเลยนะคะ break break เจ็ดเก้าลงมาเราก็มาตั้งรับโซนนี้ นะคะ แล้วดีดขึ้นไปก็เก็บก่อนนะคะ ลงมาตั้งลำถ้าเกิดว่าลงมาแล้วยังอยู่แค่ตรงนี้ขึ้นไปผ่านตรงนี้ก็ ยาว เนี่ยค่ะ หน้าตาก็ไม่ต่างกันนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับโค้ชนะคะ โค้ชก็ follow buy ตั้งแต่นี้แหละหก สามหกหกแปดอะไรเงี้ยนะคะหกหกแปดแปดสาม อืมสามหกแปดหกอ่าหกแปดสามเจ็ดเก้าเจ็ดสองหกเก้า หกเจ็ดอะไรพวกเนี้ยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อกราฟมันไม่ได้เหวี่ยงวีนอะไรมากนะคะ ก็น่าจะมาได้แค่สามโซนนี้ อืมนะคะ ก็สำหรับโค้ช follow buy นะคะ follow buy นะคะ ก็เป้าหมายอีกค่อนข้างไกลอ่าค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะคะสามพันแปดมีนะคะสามพันแปดมีนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ